ไม่ได้หรอก อะไรกระสุน เรียบร้อยครับ แตก บอกเลยว่าแตก
อือ
เรียบร้อย ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผม YNJ วันนี้จะมาสอน คอมโบสกิล เนตรวงแหวนกับสกิลอื่นนะครับ ดู มาลองกันเลย เนี่ยครับ ก็จะมีดาวกระจาย แล้วก็ส่วนมากใช้พวกวาร์ปเนาะ แล้วก็ตีธรรมดา เดี๋ยวผมเปลี่ยนดาบแป๊บนึง ไม่ค่อยถนัดดาบนี้เท่าไหร่ จะมาบอกเลย คือมันเป็นคอมโบที่โหดมาก เอาไปใช้กันได้ ดูครับ เริ่มแรกก็ไปวาร์ปเข้าไป ปึ๊บ ซอย แล้วก็เผาด้วย นี้อย่างนี้เลย อย่างนี้ เอาแตก ถ้าเจอแบบเลือด มันไม่ค่อยเห็นผลเนาะ พวกเราเวลน้อยด้วย เดี๋ยวเรามาลองกับขอนไม้กันก่อน คือสกิลแรกก็ วาร์ปของมินาโตะปึ๊บ แล้วก็ฟาดเลย ฟาดรัวๆ พอฟาดจนเขากระเด็นก็กด Q ต่อครับ ปามีดมินาโตะต่อ พอเขากระเด็นอีกก็กดดาวกระจายครับ ตีต่อเลยครับ เนี่ยคอมโบก็จะมาประมาณนี้ ถ้าเราใช้คาถา ภาพลวงตาโดนนะ ของเนตรวงแหวนนะ ถ้าเราใช้โดนนี่คือยังไงก็ตายบอกคำเดียว ถ้าเราวาร์ปแบบเรื่อยๆตีเรื่อยๆเลยเนี่ย ปึ๊บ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  แล้วก็วาร์ปต่อเรื่อยๆยาวๆ เดี๋ยวผมก็จะไป PVP โชว์นะครับ โอเคนะครับ เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็พิมพ์ duel ก่อน รับเลย เดี๋ยว แปลงร่างครับ นี่เดี๋ยวโชว์เลยคอมโบเนี่ย แบบโหดจริง ถ้าจะชนะสั่นห่างได้ด้วย ปราบนี่ล็อกวืดครับ ทำไมเธอที ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลบครับ โอ้ ถ้าคอมโบกับในสั่งสาราด้วยนี่ยิ่งดี ลืมเปลี่ยนดาบครับ เปลี่ยนตอนนี้ไม่ได้อีก ช่างมันครับ ได้อยู่ นี่หลบทันครับ หลบทัน มาดิ มาดิ ปั๊บ โอ้โห ไม่โดนอีกละ
อุ้ย
จะเว้าเล็กน้อยนะเนี่ย นี่ใส่แม่ง เผาแม่ง พอดีเอาดาบมาผิดด้วย ขึ้นไป ขึ้นไปเลย เอาหลบได้เฉย เฮ้ย วับมาไงวะ โอ้โห โดนครับ เราโดนใส่คืนครับ โอ้โหขังไม่โดนเลย ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ป่าไม่โดนอีก
เออ
นี่ตามได้
อุ้ย
ตามได้ตามได้ตามได้
อุ้ย
ตามได้ตามได้
อุ้ยอุ้ย
เอาดาบนี้ก็ได้
อุ้ยอุ้ยเกินไปบางทีอะเกินไปบางที
นี่นี่
อือ ดับเหลี่ยมทำไมหรือ
เฮ้ยโกงนะโกงนะ โอ้ยโดนเน็ตวงแหวน เกือบแตกครับเกือบแตก บอกคำเดียวว่าเกือบแตก เกือบแตก วิ่งครับวิ่ง
อืม
<laughs>
เอา
เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่เมื่อกี้นี้ผิดพลาดเล็กน้อย เอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่
ขอโทษทีพอดีตึงเกิน
คือพอดีแบบเขินอะเขินเล็กน้อย เอา ได้อยู่ได้อยู่อย่าให้เด็กข้างโดนนะเรียบร้อยครับอย่างนี้ก็ บอกเลย ลาโลครับ นี่คอมโบครับมันเป็นคอมโบ น
เออเอี่อเออ
วับเอา ปลาไม่โดนนะ ชิบหายแล้วไง
กดบ่ได้เอาเฮ
อ้าวขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน นี่ใช้ซูเปอร์โอลามาด้วยนี่ วืดครับ เรียบร้อยถ้าข้างโดนอย่างนี้ก็ ลาโลกเลย นี่คอมโบที่บอกไปนี่ครับแป๊บเดียวแตกอ่ะ
อือ
ไม่อยากกับโบเท่าไหร่ อ้าว อีกรอบก็ได้อีกรอบก็ได้
เออ
ไม่อยากจะโม้อ่ะ คอมโบนี่โหดจริงบอกไปแล้ว
มันโดนล็อกเฉย
ถ้าล็อกโดนอ่ะยังไงก็ตายแล้วก็ตีธรรมดาซอยยิกยิกยิกเลย เนี่ยปั๊บอีกรอบหนึ่ง จังหวะนี้ จังหวะนี้โอ้โหโดน
ๆโดนครับโทษที
ปาบนี่ล็อกได้ครับเรียบร้อยล็อกได้อย่างนี้ ล็อกได้อย่างนี้ล็อกได้อย่างนี้ใส่นี่ล็อกได้ นี่วับต่อเรื่อยๆวับต่อเรื่อยๆนี่ต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆอุ้ยโอ้โดนยก
เออ
อะไรทำอะไร
ยังไม่โดน
ทำอะไรทำอะไร ไม่ได้หรอก อะไรกระสุน เรียบร้อยครับแตกบอกเลยว่าแตก
อือ
เรียบร้อยบอกเป็นคอมโบฮูด โอ้โห ก็บอกแล้ว
เออ
ทุกคนก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ หรือใครมีคอมโบอื่นโหดๆก็ แบบเมนบอกได้เลยครับ เดี๋ยวเผื่อได้ใช้บ้าง ก็เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็ใครมีคอมโบแบบโหดๆก็สามารถเมนบอกได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ